จะเอาซาลาเปาจะเอาซาลาเปาจะเอาซาลาเปาได้ไหมมันเอียงอ่ะ เฮ้ยได้ด้วยเย้ เอาลูกนี้เลย ได้ไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าตกนะอย่าตกอย่าตก
เย้ได้สกุชชี่สองลูก
ตอนนี้น้ำเพชรกับคุณแม่นะคะแม่จอยนะคะอยู่ที่คิดส์ซูน่าที่เดิมวันนี้จะมา ทำอะไรคะ
ชีพค่ะ
คีบอะไรคะ
ให้คุณแม่ค่ะสกุชชี่
คีบสกุชชี่ให้คุณแม่
ใช่ค่ะ
คุณแม่ช่วยด้วยนะคะ
ไม่ต้องค่ะ
น้ำเพชรต้องกดปุ่มอย่าเพิ่งกดสีแดงนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยซาลาเปาซาลาเปาอีอยากได้ซาลาเปาอุ้ย โอ้โหอุ้ย อดได้เลยซาลาเปา
แกไปเอามาฉันว่ามันต้องได้ว่ะ อีกเหรียญหนึ่ง
จะเอาซาลาเปาได้ไหมมันเอียงอ่ะ เฮ้ยได้ด้วยเย้
เย้ มาเร็วมาเร็วเย้
โอ้โห
ต้องหนีแหละแก
นิ่มไหม นิ่มไหม
หอมค่ะ
หอมไหมคะ โอ้ย ดูสิ สโลไหมเนี่ยเฮ้ยสโลอยู่นะ เฮ้ยหอมด้วยนะคะ เมื่อกี้ได้มาลูกหนึ่งแล้วนะคะนี่แม่จอยจะเล่นอีกลูกหนึ่ง เอาอะไรคะเอาลูกนี้เลย ได้ไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าตกนะอย่าตกอย่าตก
เย้ได้สกุชชี่สองลูก เจ๋งอ่ะ เย้วันนี้คีบสกุชชี่ได้สองลูกค่ะ
น้ำเพชรได้อะไรคะ
เปาสกุชชี่
โอเคค่ะวันนี้น้ำเพชรไปก่อนเนาะ
อย่าลืมลาไปก่อนนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องเพจออนเพลแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ บ๊ายบาย